สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับพวงมาลัย landcruiser นะครับ ตัวนี้เป็น ลายคาร์บอนนะฮะ ใช้งานได้ครบนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะฮะ นะครับ รับสายวางสายตั้งค่าแคนตั้งค่าพวงมาลัย ได้นะโตโยต้านะครับ Cruise Control ได้นะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องเป็นก้านแล้วนะครับ กดที่ปุ่มได้เลยนะครับ ถ้ารุ่นไหนมี Adaptive Cruise ก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ Cancel ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังนะครับ วิทยุนะครับ ตัวนี้ Voice Command นะฮะสำหรับพวกจอ Android นะครับ หน้าปัดตัวนี้มาครบ นะฮะ Control ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค Back ได้หมดนะครับ กด Enter ได้นะฮะ เนี่ย on off ได้นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลายคาร์บอนแท้นะครับ สำหรับพวงโตโยต้านะครับ spiral สิบสอง pin นะฮะตัวนี้ โอเคนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ Kuruma นะครับ สวัสดีครับ